สามสิบแปด มามาสัมภาษณ์
ในวงเสวนาการศึกษาไทยในช่วงโควิด สิบเก้า โอมิครอนจะรอดหรือร่วง มีเสียงสะท้อนมาจากนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะคะ เป็นโฆษกคณะกรรมาธิการการศึกษา สภาผู้แทนราษฎร มองว่าระบบการจัดสรรงบประมาณแผ่นดินของรัฐบาลยังเป็นรูปแบบเดิมๆ ถึงจะมีงบกลางแต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงแบบมีนัยยะสำคัญ ไม่ตอบโจทย์การแก้ปัญหาการศึกษาระยะยาวการใช้งบกลางที่ผ่านมานอกจากจะแจกเงินช่วยเหลือเยียวยาผู้ปกครองนักเรียนคนละ สองพัน บาท ก็ไม่เห็นว่ามีโครงการอื่นค่ะ ในฐานะที่เป็นกรรมาธิการการศึกษา จึงอยากเสนอรัฐบาลให้ใช้งบกลางหรืองบประจำอย่างมีประสิทธิภาพ จัดสรรไปที่การศึกษาให้ได้มากที่สุด โดยจะทำอย่างไรให้ทุกโรงเรียนสามารถเปิดเรียนออนไซต์ได้เต็มรูปแบบ หรือเรียนแบบผสมผสานเพื่อไม่ให้เด็กจ้องหน้าจอออนไลน์มากจนเกินไปค่ะ
ดังนั้นเนี่ยการแก้ปัญหาเรื่องของการศึกษาของเด็กและการเตรียมให้โรงเรียนมีความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนมันไม่ใช่ที่กระทรวงศึกษาธิการอย่างเดียว แต่ต้องทำให้โรงพยาบาลทุกแห่งเนี่ยมีความพร้อมที่จะรับกับ ผู้ป่วยเด็กที่มีอาการหนักด้วยนะครับ หรือพ่อแม่ไม่สามารถที่จะดูแลได้เพื่อให้เรามั่นใจว่าถ้าเด็กที่ เกิดติดโอมิครอนเนี่ยนะครับติด โควิดขึ้นมาเนี่ยสายพันธุ์โอมิครอนหรือสายพันธุ์ใดก็ตามเนี่ยจะมีเตียงในการรักษา ผมคิดว่าเราก็จะทำให้การเปิดออนไซต์เนี่ยเราสามารถทำได้แล้วก็การจัดการกับโรคโควิดเนี่ย ก็จะอยู่ในสภาวะที่ใกล้เคียงกับกึ่งภาวะปกติวิสัยของโรคโรคหนึ่งได้ นี่ผมเชื่ออย่างนั้นนะ
มีไลฟ์สดขายเลยนะ
สำหรับข้อเสนอในวงเสวนาออนไลน์จากนักวิชาการเครือข่ายครูและตัวแทนจากกสทช รวบรวมมาได้ประมาณนี้ค่ะว่ารัฐบาลเนี่ยควรจะสร้างแพลตฟอร์มการเรียนการสอนออนไลน์ให้กับทุกสถาบันการศึกษาที่นำไปปรับใช้ได้ ให้รัฐบาลจัดหาเครื่องมืออุปกรณ์การเรียนให้กับนักเรียนนักศึกษาเพื่อที่จะสร้างความพร้อมโดยช่วยลดภาระให้กับผู้ปกครองได้ด้วยนะคะ ส่วนนโยบายรัฐบาลก็ควรจะกระจายอำนาจทางการศึกษาให้สิทธิสถานศึกษาได้ออกแบบการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับบริบทพื้นที่ เช่นการวัดประเมินผลให้ปรับเปลี่ยนหลักสูตร เน้นเรื่องสมรรถนะที่จะเกิดกับผู้เรียน กระทรวงศึกษาธิการควรจะให้อำนาจกับโรงเรียนในการออกมาตรการแก้ปัญหาที่มีความต่อเนื่องในระยะยาวด้วยค่ะ